BioActive พลิกเกมอาหารเสริมเปลี่ยนโลกความงามเปิดตัว JUVECOL สารสกัดนวัตกรรมย้อนวัย ในยุคที่การดูแลสุขภาพและความงามก้าวเข้าสู่โลกแห่งวิทยาศาสตร์เชิงลึก ความต้องการผลิตภัณฑ์ที่ให้ผลลัพธ์อย่างยั่งยืนและปลอดภัยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ล่าสุดบริษัท BioActive NZ หนึ่งเก้าแปดสี่ จำกัด จัดงานเสวนาทางวิชาการเชิงไลฟ์สไตล์ Next Gen Anti-Aging The Power of JUVECOL เพื่อเปิดตัวนวัตกรรมสารสกัดใหม่ระดับโลก JUVECOL หรือ Purified Proteoglycan สารสกัดจากสันจมูกปลาแซลมอนที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่าง สาม ประเทศได้แก่ ประเทศไทย ญี่ปุ่น และนิวซีแลนด์ ภายใต้แนวคิด Key to Ageless Skin and Longevity When Nature Meets Innovation ซึ่งสื่อถึงพลังของธรรมชาติที่ผสานเข้ากับนวัตกรรมล้ำยุคเพื่อสร้างความเป็นไปได้ใหม่ในการย้อนวัยของผิวและสุขภาพ JUVECOL ไม่ใช่แค่ทางเลือกใหม่ แต่คือก้าวสำคัญของวงการเสริมอาหารระดับโลก กับแนวคิดการดูแลสุขภาพที่ไม่ได้เน้นแค่ความงามภายนอก แต่คือการย้อนวัยจากภายในอย่างแท้จริง